อีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ต
แรกๆคู่รักสักพักคู่กรณี ชาลีกามินหลังจากที่กามินเดินทางกลับเกาหลี แล้วชาลีบอกว่าแยกย้ายกันนั้น ก็ทำเอาทัวร์ไทยไปจอดลงที่เกาหลีใต้กันช่ำๆจนกามินต้องออกมาชี้แจงว่าไม่ได้ตั้งครรภ์ส่วนความสัมพันธ์กับชาลีที่ผ่านมา เธอลำบากเหมือนนกน้อยในกรงทอง มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องจริงๆ ฝ่ายกามินพูดมาแบบนี้ชาลีก็จะไม่ทนเช่นกัน ออกมาพูดความจริงแบบไม่มีกักว่าเอาอะไรมาลำบาก ทำงานไม่กี่ชั่วโมงได้ค่าตัว 400,000 ถึง 1 ล้าน
อย่าตอแหลกันนะครับ สิ่งที่ผมให้คุณมาได้ทำงานที่ประเทศไทย หยุดด่าว่าลำบากเถอะครับ ค่าจ้างคุณชั่วโมงละ 300,000 400,000 ถึงบางงานไปถ่ายงานวันเดียว 1 ล้านบาท เป็นคุณคุณเอาไหมครับ
แถมแน็กได้ค่าคอมมิชชั่นมาก็ให้กามินครึ่งหนึ่งทั้งที่ไม่ต้องให้ก็ได้ อยู่ฟรีกินฟรีมีที่พักให้ทั้งบ้านทั้งโรงแรม แต่เหมือนสาวเจ้าจะไม่ get ว่าทำไมทำงานแล้วถึงไม่ได้กุมเงินทุกบาททุกสตางค์ทำไมต้องจ่ายภาษีเยอะทำไมต้องจ่ายผู้จัดการด้วย
ผมขอโทษด้วยนะครับ จริงๆผมควรจะคิดว่าคุณไม่ควรเสียค่าคุยงาน หางาน หักเปอร์เซ็นต์คนหางานของพี่ปูไปให้พี่ปูขอโทษด้วยครับ เรื่องนี้ที่ผมไม่รอบคอบพอ
ก็แหมเขาหางานมาให้อะเนาะฟังแล้วด้อมไม่ตกกะปิก็พากันส่งกำลังใจให้ชาลีรัวๆ เชื่อว่าสักวันโลกคงจะเหวี่ยงคนที่เหมาะสมมาให้กับชาลีเอง ซึ่งที่ผ่านมาแน็กก็บอกเลยว่าไม่เคยเสียดายเวลาที่มีให้กันเพราะเขารักกามินมากจริงๆ ครอบครัวของเขาก็เอ็นดูผู้หญิงคนนี้เอามากๆ และก็เคยมีช่วงเวลาที่มีความสุขด้วยกัน ตอนกามินบอกรักแน็กโคตรจะมีความสุขใจฟูไปหมด แต่ก็ไม่คิดเลยว่าสิ่งที่ทุ่มเทมาจะจบลงแบบนี้
ผมรักมากนะครับ ผมทุ่มเทครอบครัวผมรักมากนะครับ มีทั้งช่วงเวลาที่เขารักผมนะครับ เพราะว่าแค่เขาพูดว่ารักผมก็ว่ารักแล้วนะครับ
โดยแน็กก็เตรียมจะหากิจกรรมแจกเงิน 500,000 ให้กับ FC เป็นเงินที่กามินทิ้งเอาไว้ที่ไทย และมันก็คาใจแน็กมากๆ จึงไม่อยากจะเก็บเอาไว้ที่ตนเอง ขณะที่แฟนๆ ก็พากันบอกให้แน็กใจเย็นๆ รอให้เวลาผ่านไปมากกว่านี้ก่อน เพราะดูท่าทางแล้วแน็กคงจะ hurt น่าดู และบางคอมเมนต์ก็บอกว่ากามินอาจจะอยากเป็นดาราศิลปินนักแสดง อาจจะไม่ได้อยากเป็นแม่ค้าไลฟ์สดชื่อดัง แรกๆก็คงสนุกสนาน แต่หลังๆกามินคงรู้สึกอยากกลับไปทำตามความฝันมากกว่า เรียกได้ว่าเป็นมหากาพย์ที่ต่างฝ่ายก็ต่างมีความจริงในแบบฉบับของตนเอง แต่ยังไงก็ขอให้ชาลีและกามินผ่านเรื่องราวนี้ไปได้และเริ่มต้นใหม่บนเส้นทางของตนเอง คิดซะว่าช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันคือความสุขเล็กๆ และเป็นความทรงจำที่จะสวยงามตลอดไป
เธอทำให้ระหว่างทางกลับดูสวยงาม
ที่แน่ๆล่าสุดกามินก็ปิดคอมเมนต์ TikTok ไปซะแล้ว แถมเพจดังก็ยังบอกอีกว่าภาพคู่ของชาลีทั้งใน IG และ TikTok ของกามินก็หายเกลี้ยง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะระบบหรือเป็นเพราะกามินกันแน่ค่ะ